พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช 2562 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 และมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2562 พระราชบัญญัติฉบับนี้มีเจตนารมณ์ วัตถุประสงค์ เพื่อยกระดับ ตรวจจับฉับไว เตือนภัยทันการ ยกระดับมาตรฐานหน่วยบริการอาชีวเวชกรรม และเวชกรรมสิ่งแวดล้อม ตรวจจับฉับไว กำหนดให้บุคคลที่เกี่ยวข้องมีหน้าที่แจ้ง หรือรายงานข้อมูลต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ เตือนภัยทันการ เพื่อให้สามารถดำเนินการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อมได้อย่างทันท่วงที กระทรวงสาธารณสุขกับกลไกภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช 2562 การกำหนดมาตรฐานการให้บริการของหน่วยบริการอาชีวเวชกรรม หรือเวชกรรมสิ่งแวดล้อม เพื่อยกระดับให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน การได้รับการแจ้งข้อมูลจากการตรวจสุขภาพของลูกจ้าง หรือแรงงานนอกระบบ หรือการเฝ้าระวังสุขภาพของประชาชนจากหน่วยบริการ การได้รับแจ้งข้อมูลในกรณีพบผู้ซึ่งเป็น หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคจากการประกอบอาชีพ หรือโรคจากสิ่งแวดล้อมจากสถานพยาบาลและนายจ้าง การจัดตั้งคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อมจังหวัด และคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร การจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการในทุกจังหวัด เพื่อทำหน้าที่ในการสอบสวนโรค การเฝ้าระวัง การป้องกัน การควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ที่ลูกจ้างในระบบซึ่งหมายถึง ลูกจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กฎหมายความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และรวมถึงผู้รับงานไปทำที่บ้าน ตามกฎหมายการคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน ที่จะได้รับสิทธิ 1. ได้ข้อมูลที่จำเป็นต่อการดูแลสุขภาพจากนายจ้าง 2. ได้รับการตรวจสุขภาพตามความเสี่ยงของงานจากหน่วยบริการที่มีมาตรฐาน 3. มีการนำข้อมูลการตรวจสุขภาพตามความเสี่ยงของงานไปใช้ประโยชน์ในการเฝ้าระวังโรคจากการประกอบอาชีพ 4. มีการแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่หากสงสัยว่าลูกจ้างเจ็บป่วย หรือสงสัยว่าป่วยจากการประกอบอาชีพ 5. ได้รับการตรวจวินิจฉัยโรคจากสถานพยาบาล หรือฟื้นฟูสมรรถภาพ หากพนักงานเจ้าหน้าที่สั่งเมื่อมีการสอบสวนโรค ประโยชน์ที่แรงงานนอกระบบซึ่งหมายถึงผู้ใช้แรงงานที่ทำงานโดยไม่มีสัญญาการจ้างงาน หรือไม่มีนายจ้างตามกฎหมายแรงงาน หรือเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ไม่ได้ทำงานอยู่ในสถานประกอบการของนายจ้าง ไม่มีค่าจ้างหรือค่าตอบแทนที่แน่นอน ที่จะได้รับสิทธิในการคุ้มครอง 1. ได้รับสิทธิการตรวจสุขภาพตามความเสี่ยงของงาน โดยหน่วยบริการที่มีมาตรฐาน 2. มีการนำข้อมูลการตรวจสุขภาพตามความเสี่ยงของงานไปใช้ประโยชน์ในการเฝ้าระวังโรคจากการประกอบอาชีพ 3. มีการแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ช่วยดำเนินการดูแลสุขภาพได้หากสงสัยว่าแรงงานนอกระบบเจ็บป่วยจากการประกอบอาชีพ ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ 1. ได้รับข้อมูลที่จำเป็นต่อการดูแลสุขภาพจากเจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษ 2. ได้รับการเฝ้าระวังสุขภาพจากหน่วยบริการที่มีมาตรฐาน 3. มีการนำข้อมูลการเฝ้าระวังสุขภาพไปใช้ประโยชน์ในการเฝ้าระวังโรคจากสิ่งแวดล้อม 4. มีการแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่หากสงสัยว่าประชาชนเจ็บป่วยจากสิ่งแวดล้อม 5. ได้รับการตรวจวินิจฉัยโรค รักษาพยาบาล หรือฟื้นฟูสมรรถภาพ หากพนักงานเจ้าหน้าที่สั่งเมื่อมีการสอบสวนโรค พระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช 2562 พร้อมจะดูแลสุขภาพ คนทำงานของไทยในทุกกลุ่มวัย ทุกอาชีพด้วยมาตรฐานเดียวกัน จัดทำโดย กองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข